RIDE to SKY ในโลกของอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร มีสิ่งหนึ่งที่ยังคงถูกห่อหุ้มด้วยความลึกลับและอำนาจเหนือชั้น นั่นคือ เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ หนึ่งในกองกำลังที่เงียบสงัดแต่ทรงพลังที่สุดของกองทัพรัสเซีย คือเรือดำน้ำชั้น Borei หรือที่คนทั่วโลกรู้จักกันในชื่อ Project เก้าห้าห้า Borei-class Submarine มันไม่ได้เป็นเพียงเรือดำน้ำทั่วไป แต่เป็นหัวใจหลักของกองกำลังนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ที่ทำให้มหาอำนาจอย่างรัสเซียยังคงยืนหยัดในฐานะหนึ่งในประเทศที่มีอำนาจการป้องปรามสูงสุดของโลก เรือดำน้ำชั้น Borei ถือกำเนิดขึ้นหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต เมื่อรัสเซียต้องการก้าวสู่ยุคใหม่ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีดำน้ำ พวกเขาต้องเผชิญกับข้อจำกัดทางเศรษฐกิจ แต่ก็ไม่อาจปล่อยให้ความสามารถทางทหารของตนลดลงได้ ดังนั้นในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จึงเริ่มโครงการสร้างเรือดำน้ำรุ่นใหม่ที่สามารถตอบสนองยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ยุคหลังสงครามเย็นได้ และผลลัพธ์ก็คือ Borei-class ที่ผสมผสานทั้งความเงียบความล้ำสมัยและพลังทำลายล้างในระดับมหาศาล รูปร่างภายนอกของเรือชั้น Borei ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันให้สามารถลดเสียงรบกวนใต้น้ำได้สูงสุด ตัวเรือสร้างจากวัสดุพิเศษที่ช่วยดูดซับคลื่นโซนาร์ทำให้ยากต่อการตรวจจับโดยกองทัพเรือฝ่ายตรงข้าม ความยาวของเรือลำหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร ความกว้างเกือบ สิบสาม เมตร และมีระวางขับน้ำใต้น้ำมากกว่า สองหมื่นสี่พัน ตันขนาดมหึมานี้ทำให้ Borei กลายเป็นฐานทัพเคลื่อนที่ใต้น้ำที่สามารถอยู่ได้นานหลายเดือนโดยไม่ต้องโผล่ขึ้นสู่ผิวน้ำ สิ่งที่ทำให้เรือชั้น Borei เป็นที่จับตามองของโลกคือระบบขับเคลื่อนนิวเคลียร์ ซึ่งทำให้เรือสามารถปฏิบัติภารกิจใต้น้ำได้อย่างต่อเนื่องเกือบไร้ขีดจำกัด ตราบใดที่ลูกเรือยังมีเสบียงและอากาศในการดำรงชีวิต ระบบนี้ยังมอบความเงียบสงัดที่เหนือชั้นกว่ารุ่นก่อนหน้า เรือ Borei ถูกขนานนามว่าเป็นเรือดำน้ำที่เงียบที่สุดที่รัสเซียเคยสร้างมาเมื่อเทียบกับเรือดำน้ำยุคโซเวียตที่เสียงดังกว่ามาก แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่แค่ความเงียบของมัน หากแต่เป็นอาวุธที่ซ่อนอยู่ภายใน เรือดำน้ำ Borei แต่ละลำสามารถติดตั้งขีปนาวุธข้ามทวีปแบบ Bulava เอส บี เอ็ม ได้มากถึง สิบหก ลูกขีปนาวุธแต่ละลูกมีระยะยิงมากกว่า แปดพัน กิโลเมตร และสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์หลายหัวแบบ เอ็ม ไอ อาร์ วี ได้นั่นหมายความว่าเพียงลำเดียวก็สามารถโจมตีเป้าหมายหลายเมืองในเวลาเดียวกัน และสร้างความเสียหายระดับมหาศาลที่อาจเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของทั้งประเทศ ความสามารถนี้ทำให้ Borei-class กลายเป็นกำลังยับยั้งเชิงนิวเคลียร์ที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งในโลก ไม่ว่าศัตรูจะอยู่ไกลแค่ไหนเรือ Borei ก็สามารถซุ่มอยู่ใต้มหาสมุทรและยิงอาวุธทำลายล้างสูงเข้าสู่เป้าหมายได้ภายในเวลาไม่กี่นาที สิ่งนี้คือแก่นสำคัญของยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ไทรแอดของรัสเซียที่ประกอบด้วยขีปนาวุธทางบกเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ และเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ ภายในเรือ Borei ถูกออกแบบเพื่อรองรับลูกเรือกว่า หนึ่งร้อย นายมีระบบควบคุมที่ล้ำสมัยห้องพักผ่อนห้องครัวและพื้นที่ใช้ชีวิตที่ดีกว่าเรือดำน้ำรุ่นเก่า เพื่อให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือน แม้ว่าพวกเขาจะต้องอยู่ในโลกมืดใต้น้ำก็ตาม เรือ Borei ยังแบ่งออกเป็นหลายรุ่นย่อยเริ่มตั้งแต่ Borei รุ่นแรกไปจนถึง Borei เอที่ได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติม ทั้งในด้านโครงสร้างความเงียบระบบนำทางและอาวุธรุ่น Borei เอถูกสร้างให้มีเทคโนโลยีการพรางตัวขั้นสูง รวมถึงระบบตรวจจับและป้องกันภัยที่ทันสมัย ทำให้มันไม่ใช่เพียงเรือดำน้ำแต่เป็นเครื่องมือแห่งการป้องปรามที่แทบจะไม่มีใครหยุดยั้งได้ หนึ่งในเรือที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือยูริโดกอรุคอกียูริโดกอรุกีซึ่งเป็นเรือลำแรกของโครงการ Borei และปัจจุบันยังคงปฏิบัติการอยู่ในกองทัพเรือรัสเซีย ต่อมาได้มีการสร้างเรืออีกหลายลำ เช่น อเล็กซานเดอร์เนฟสกี และวลาดิเมียร์มอนอามาคอ ที่ต่างเสริมกำลังให้กองเรือใต้น้ำเชิงยุทธศาสตร์แข็งแกร่งยิ่งขึ้น สำหรับรัสเซีย Borei-class ไม่ได้เป็นเพียงเรือดำน้ำแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การฟื้นคืนพลังหลังยุคสหภาพโซเวียต มันแสดงให้โลกเห็นว่ารัสเซียยังคงมีศักยภาพสูงสุดในการปกป้องตนเองและรักษาสมดุลแห่งพลังในเวทีโลก เรือดำน้ำชั้น Borei ได้กลายเป็นร่มนิวเคลียร์ที่คุ้มครองประเทศมันคือการเตือนศัตรูทุกคนว่าหากคิดจะรุกรานหรือท้าทายอาจต้องเผชิญกับการตอบโต้ที่รุนแรงในระดับที่ไม่สามารถจินตนาการได้ และนั่นคือแก่นแท้ของแนวคิดการป้องปรามทางนิวเคลียร์ ในยุคที่ความตึงเครียดระหว่างชาติมหาอำนาจยังคงดำเนินต่อไป เรือดำน้ำ Borei-class จึงไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงคราม แต่ยังเป็นเครื่องมือทางการเมือง เป็นหมากตัวสำคัญบนกระดานภูมิรัฐศาสตร์โลก ความสามารถของมันทำให้ผู้นำรัสเซียมีเสียงที่หนักแน่นขึ้นบนโต๊ะเจรจา ทุกวันนี้ Borei-class ยังคงถูกพัฒนาและสร้างเพิ่มเพื่อแทนที่เรือดำน้ำรุ่นเก่าอย่างไทยูนและเดลต้าซึ่งเคยเป็นตำนานในยุคสงครามเย็น แต่เวลานี้ Borei ได้กลายเป็น อนาคต ของกองทัพเรือรัสเซีย เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้น Borei คือหนึ่งในผลงานชิ้นเอกของวิศวกรรมทางทหารสมัยใหม่ มันรวมทั้งความลึกลับความแข็งแกร่งและอำนาจการทำลายล้างเข้าไว้ในร่างเดียว และไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปเช่นไร Borei-class จะยังคงเป็นเงาเงียบที่ซ่อนอยู่ใต้ท้องทะเล คอยสร้างสมดุลแห่งพลังระหว่างมหาอำนาจต่อไป RIDE to SKY.